ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดูเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดูเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ กันเนาะและถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบทุกข์ระทมขมขื่นสำหรับพวกโนเอลมากเลยล่ะครับ อารมณ์แบบไม่ว่าจะพยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อเอาชนะ vanica มากสักแค่ไหน มันก็แทบที่จะไม่มีทางเอาชนะได้เลย คือประมาณว่าพลังกับความสามารถที่มีมันแตกต่างกันมากเกินไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว ด้วยความที่โนเอลได้กลายร่างเป็นร่างนางเงือก ด้วยความสามารถของโดมน้ำของโลโลเปชิก้าราชินีแห่งอาณาจักรหาทำให้การปะทะร่างกายกับ vanica นี่เป็นไปอย่างสูสีคู่คี่เป็นอย่างมากพอสู้กันไปสู้กันมา vanica ก็ชักเริ่มทนไม่ไหวและ vanica จึงได้เปิดใช้พลังปีศาจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจังหวะนั้นพวกโนเอลก็ได้ร่วมกันทำแผนประกอบคำรับสารภาพเอาไว้ว่า ถ้าหาก vanica ใช้พลังปีศาจของเธออย่างเต็มที่เมื่อไหร่จะให้ nero ที่เป็น Arcane State Mage ออกไปใช้เวทผนึกผนึก vanica ไปในทันที ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ มันก็เป็นไปแบบที่ได้วางแผนเอาไว้แบบเป๊ะๆพอมาในตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ หลังจากที่ nero ได้ใช้เวทผนึกผนึก vanica ไปแล้ว nero ก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าฉันจะผนึกทั้งเวทมนต์ของ vanica และพลังเวทของปีศาจไปพร้อมๆกันในตอนนี้ซะเลยในช่วงเวลาเดียวกันโลโลปิชิก้าก็เหมือนจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ตรงบริเวณที่มีคำสาปของเมจิคิวล่าแปะอยู่โลโลปิชิก้าก็ได้ทำการเปิดชุดออกมาดูก็พบว่าคำสาปของเมจิคิวล่าที่อยู่บนร่างกายของเธอนั้นเนี่ยกำลังทำงานอยู่ทางด้าน nero ที่ได้เห็นดังนั้น จึงได้คิดในใจคนเดียวอีกครั้งว่าผลกระทบใดๆที่มันเป็นพลังความสามารถของเมจิคิวล่าที่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้ทั้งหมดมันควรจะสิ้นสุดการทำงานลงไปแล้วนี่นา ดังนั้นคำสาปที่แปะอยู่บนร่างกายของโลโลปิชิก้าก็น่าจะต้องถูกทำลายไปด้วยสิหรือว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเอาไว้ เมื่อ nero คิดเสร็จอะไรเสร็จอัครารูนที่เป็นเวทผนึกของ nero ก็ค่อยๆกลายเป็นอัครารูนสีดำทำให้ใบหน้าของ nero นี่ถึงกับซีดเหมือนกับไก่ต้มกันเลยทีเดียว และในช่วงที่ทุกอย่างกำลังสับสนงงงวยอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งดังออกมาจากเวทผนึกของ nero โดยที่เสียงนั้นน่ะบอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะต่ำต้อยและต้อยต่ำมากกว่าพวกเราก็ตาม ในบางครั้งบางครา เธอก็สามารถร่ายบทเวทมนต์ที่มันเกินกว่าการคาดการณ์ออกมาได้ พวกมนุษย์นี่ช่างมีความน่าสนใจจริง ๆ เลยนะพอสิ้นเสียงเสียงนั้นอัครารูนทั้งหมดที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก็ค่อยๆลุกลามและกลายเป็นอัครารูนสีดำทั้งหมดและอัครารูนสีดำบางส่วนก็ได้มาทำการรัดตัวของ nero เอาไว้ทำให้ nero ไม่สามารถขยับไปไหนได้มิหนำซ้ำโดมน้ำที่แสนจะน่าภาคภูมิใจ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถคงสภาพความเป็นโดมน้ำได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าอัครารูนที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โดมน้ำคงสภาพอยู่ได้มันได้กระจัดกระจายออกไปคนละทิศคนละทาง หรือถ้าจะให้พูดอีกนัยหนึ่งก็คือเวทมนต์ผนึกของ nero ก็พังโดมน้ำของโลโลปิชิก้าก็แตก ซึ่งตอนที่โดมน้ำมันแตกจะเห็นได้ชัดเลยว่าน้ำที่กระจายตัวออกมามันได้กลายเป็นสีดำไปทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำสีดำพวกนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีและไอ้น้ำสีดำพวกนี้มันมีคำสาปติดอยู่ ผมบอกได้เลยว่า ชิบหายแน่นอนเลยครับ my friend เพราะตามปกติแล้วมันจะเป็นไปตามกฎของแรงโน้มถ่วงไงน้ำสีดำมันกระจายตัวออกมามันก็ต้องตกลงไปสู่บนพื้นดินและบนพื้นดินมีใครอยู่ก็มีประชาชนของอาณาจักรฮาร์ดอยู่ไงล่ะครับเป็นไงเห็นถึงความชิบหายขั้นสูงเลยแต่เรื่องนั้นนะช่างมันก่อนเนาะพอตัดภาพมาที่ nero กับโนเอลก็พบว่าทั้งสองคนนี้นอนหมดสภาพการต่อสู้และเสียงเสียงนั้นก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าเธอได้ทำการเตรียมแผนประกอบความรับสารภาพเอาไว้เป็นอย่างดีในการที่จะเอาชนะพวกเราแผนการนั่นมาดีถึงขนาดที่ว่าเธอเกือบจะผนึกพลังความสามารถของฉันไปได้แล้วแท้ๆมันช่างเป็นความดีงามพระรามแปดจริงๆเลยนะพวกมนุษย์เธอเนี่ยทำให้ฉันต้องการเอาเธอมาเป็นของเล่นของฉันมากกว่าเดิมซะแล้วสิทางด้านโลโลปิชิก้าที่ได้ฟังน้ำเสียงกับได้เห็นใบหน้าแบบนี้เข้าไปก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าคนที่กำลังพูดกับเธออยู่มันก็คือเมจิคิวล่าปีศาจที่เป็นคนแปะคำสาปใส่เธอนั่นเองแล้วก็ด้วยความหวาดกลัวสับสนงงงวยของโลโลปิชิก้าว่าแผนการที่คิดขึ้นมาทั้งหมดมันพังได้อย่างไรจึงถามเมจิคิวล่าไปว่าทำไมกันล่ะเวทมนต์ผนึกของ nero มันควรจะทำงานไปแล้วนี่เมจิคิวล่าก็ใจดีซะเหลือเกินนะครับเลยได้ให้คำตอบกับโลโลปิชิก้าไปว่า Curse Magic Decaying World หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเวทมนต์คำสาปโลกที่เสื่อมโทรมซึ่งความสามารถของท่านี้มันจะทำให้อักขระรูนที่อยู่ในเวทรูนที่มีผลกระทบกับฉันเมจิคิวล่าผู้นี้มีพลังลดลงหรือทำให้เวทรูนนั้นกากลงนั่นแหละในตอนที่ใช้พลังปีศาจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเวทมนต์ท่านี้มันก็พร้อมที่จะทำงานเรียบร้อยแล้วและแถมท่านี้มันก็ยังสามารถทำให้เวทมนต์ผนึกกากลงได้ถึงจะเป็นเวทมนต์ผนึกของ Arcane State Mage ก็ตามนี่น่ะมันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าเป็นการทดลองที่ดีจริงๆทางด้าน vanica ที่ไม่ค่อยจะมีบทพูดก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่เมจิคิวล่าเธอไม่ควรจะมาขวางนะฉันกำลังสนุกอยู่เลยคือจะว่ายังไงดีล่ะครับโลโลปิชิก้าได้วางแผนมาจัดการ vanica กับเมจิคิวล่าด้วยการใช้เวทผนึกของ nero มาเป็นอย่างดีแล้วแถมแผนการทั้งหมดที่ได้วางเอาไว้มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่ได้มีการทำผิดพลาดอะไรทั้งนั้นทุกๆอย่างเป็นไปตามแผนแบบเป๊ะๆแต่ทว่าแผนมันกลับมาพังตรงที่ถ้าเวทมนต์คำสาปของเมจิคิวล่าแม่งดันเสือกทำงานแบบอัตโนมัติเมื่อมีการใช้พลังปีศาจถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเมจิคิวล่าเป็นปีศาจที่ดูฉลาดเกินเหตุมากเลยนะแบบมีการ save ตัวเองเพราะกลัวว่าตัวเองจะโดนจัดการไม่มีความประมาทเลยสักนิดเดียวและอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เวทผนึกของ nero พังมันก็เป็นเพราะว่าใช้เวทรูนนี่แหละครับซึ่งถ้าเวทมนต์คำสาปท่านี้มันก็ดูเหมือนว่าจะถูกร่ายเอาไว้เพื่อจัดการกับเวทรูนมาโดยเฉพาะเลยเนื่องจากไอ้ท่านี้มีความสามารถทำให้เวทรูนนั้นกากลงมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่ฝึกเวทรูนกันมามันจะเป็นผลดีกลับกลายเป็นว่าแผนพังเพราะใช้เวทรูนแต่ถ้าเกิดไม่ฝึกเวทรูน nero ก็ไม่สามารถใช้ท่าเวทมนต์ผนึกท่านี้ได้ก็เอาเป็นว่าเมจิคิวล่ามันมาเหนือก็แล้วกันนะครับส่วนโลโลปิชิก้านี่หลังจากที่เจอเรื่องช็อกกับแผนพังมาก็มาเจอกับเรื่องช็อกที่ช็อกหนักยิ่งกว่านั่นก็คือการที่อูดิเน่ผู้นำของเธอเนี่ยดันติดคำสาปของเมจิคิวล่าเข้าไปด้วยอีกคนซึ่งดูทรงจากอาการของอูดิเน่แล้วผมว่าน่าจะไปก่อนโลโลปิชิก้าอีกนะเพราะนอนปากพังงาพังงาไปแล้วและเมจิคิวล่าที่ได้เห็นผู้น้ำโดนคำสาปก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันยังไม่เคยแปะคำสาปใส่ผู้น้ำได้มาก่อนเลยนะนี่ก็น่าจะเป็นการทดลองที่ดีอีกเช่นกันดังนั้นมันคงจะเกิดขึ้นมาจากการที่คำสาปที่แปะอยู่บนร่างกายของเธอมันทำงานขึ้นมา ทางด้านโลโลเปชิก้าไม่ได้ยินแบบนี้ก็เกิดอาการเสียใจขึ้นมาเป็นอันมากแล้วก็ได้นึกย้อนไปว่าคนที่คอยอยู่ใกล้ชิดกับเธอมาโดยตลอดนั้นก็คืออูดิเน่ไม่ว่าจะเป็นตอนที่โลโลเปชิก้ายังเป็นทารกเป็นเด็กหรือในตอนปัจจุบันอูดิเน่ก็คอยอยู่กับเธอเสมอมาโลโลเปชิก้ายิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจพอโลโลเปชิก้าขยับตัวเข้าไปใกล้ vanica กับ megicula การกระทำแบบนั้นจะไปกระตุ้นให้คำสาปที่แปะอยู่บนร่างกายของเธอมันทำงานขึ้นมาอีกครั้งในคราวนี้คำสาปไม่ได้เข้าเล่นงานโลโลเปชิก้าจนเข่าทรุดคืออาการหนักอะครับสำหรับโลโลเปชิก้าโดนเล่นงานทั้งร่างกายและจิตใจเข้าไปแบบนี้จะสามารถกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็ต้องมารอดูกันส่วนเมจิคิวล่าก็ได้พูดออกมาว่าฉันขอโทษด้วยนะมันดูเหมือนว่าคำสาปมันจะทำงานขึ้นมาเมื่อเธอขยับเข้ามาใกล้ฉันเธอน่ะไม่สามารถขยับไปไหนได้อีกแล้วซึ่งก็คงต้องขอบคุณความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของคำสาปที่เธอได้รับไปและในตอนนี้ผู้นำของเธอมันก็ไร้ประโยชน์ไร้ค่าสำหรับเธอแล้วล่ะนะทางด้าน vanica ก็พูดขึ้นมาอีกเช่นกันโดยพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิโลโลเปชิก้าจวงสุดที่รักของฉันสิ่งที่ดีๆมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเองนะเธอยังไหวอยู่ใช่ไหมโลโลเปชิก้าจวงซึ่งในขณะนั้นโลโลเปชิก้าก็เอาแต่เสียใจร้องไห้ฟูมฟายแบบไม่สนสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวอีกแล้วพอ vanica ได้เห็นสภาพของโลโลเปชิก้าเป็นแบบนี้ vanica ก็ได้พูดว่าแบบนี้เธอคงจะไม่ไหวแล้วสินะมันช่างน่าเบื่อจริงๆงั้นเธอก็จงไปลงนรกซะเถอะโลโลเปชิก้าจวงพอพูดจบ vanica ก็ได้ใช้เวทมนต์โลหิตสร้างกรงเล็บขึ้นมาแล้วก็กำลังจะเอากรงเล็บฟาดใส่โลโลเปชิก้าอยู่แล้วแต่ว่าโนเอลนางเอกของเราเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเธอน่ะการกระทำแบบนั้นพอสักทีเถอะแม่ก็เรียกได้ว่าโนเอลเนี่ยใจได้จริงๆเลยนะร่างนางเงือกก็ใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้เหลือแค่เพียงร่างชุดเกราะวอลคิรี่เท่านั้นแถมชุดเกราะวอลคิรี่นี่ก็ยังมีสภาพไม่สมประกอบอีกคือแหว่งตรงนู้นบ้างแหว่งตรงนี้บ้างซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผลมาจากไอ้น้ำสีดำๆที่อยู่บนร่างกายของโนเอลหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดสังเกตกันดีๆจะพบว่าชุดเกราะตรงส่วนที่มันแหว่งมันจะมีน้ำสีดำๆอยู่ด้วยทางด้าน vanica ที่ได้ยินเสียงโนเอลพูดก็ได้บอกกับโนเอลว่าเธอน่ะมันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอถ้าไม่มีเวทมนต์ของโลโลเปชิก้าจวงคอย buff พลังให้เธอก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยโนเอลก็ไม่ได้สนใจคำพูดพวกนั้นนะครับพุ่งเข้าไปหาเมจิคิวล่ากับ vanica ด้วยพลังทั้งหมดที่มีเพื่อหวังจะเสียบ vanica กับเมจิคิวล่าให้จงได้ส่วน vanica ก็ชิวๆกับการโจมตีแบบทุ่มสุดตัวของโนเอลแถม vanica ยังได้โจมตีสวนกลับด้วยเวทมนต์โลหิตใส่โนเอลไปอีกและ vanica ก็ได้พูดว่าก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเธอเนี่ยมันโคตรช้าของโคตรช้าเลยความต่างชั้นของพลังที่มีมันแตกต่างกันมากเกินไปเธอน่ะไม่สามารถเข้ามาใกล้ฉันได้ด้วยซ้ำทางด้านโนเอลก็ยังไม่ยอมแพ้จึงได้พูดว่าฟังสิ่งที่ฉันจะพูดให้จบก่อนสิยายป้าไม่มีมารยาทฉันจะบอกว่าความต่างชั้นของพลังน่ะมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยเพราะอะไรก็ตามที่พวกเธอกำลังทำอยู่ฉันจะไม่มีทางยกโทษให้เด็ดขาดแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของโนเอลทำให้เธอสามารถพุ่งเอาแลนเข้าไปแทงร่างของ vanica กับเมจิคิวล่าได้จนเป็นผลสำเร็จซึ่งการที่โนเอลสามารถพุ่งเข้าไปแทง vanica กับเมจิคิวล่าได้ทั้งๆที่พลังมันคนละชั้นกันมันเกิดมาจากการที่โนเอลใช้ชุดเกราะวอลคิรี่ช่วยในการหลีกเลี่ยงการโจมตีของ vanica จากที่จะโดนแบบหนักๆขนาดที่ว่าอาจจะถึงตายได้เปลี่ยนให้กลายมาเป็นเบาๆแบบค้างเหลืองก็พอ อารมณ์ประมาณว่าใช้ชุดเกราะวอลคิรี่หักเหการโจมตีของ vanica ออกไปเล็กน้อยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นโนเอลก็ยังได้รับบาดเจ็บมากอยู่ดีให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือแผนการของโลโลเปชิก้ายังมีความฉลาดของเมจิคิวล่าอยู่แบบว่ามาเหนือจริงนะครับสำหรับเมจิคิวล่าต้องยอมรับแหละเนาะจะไปโทษใครก็ไม่ได้เพราะเมจิคิวล่าเนี่ยมันมาเหนือจริงๆและก็เพราะด้วยความมาเหนือแบบนี้ทำให้จากตอนแรกที่รวมพลังมิตรภาพสู้กันอยู่ดีๆตอนนี้เหลือโนเอลปะทะร่างกายกับ vanica และเมจิคิวล่าอยู่คนเดียวและถึงแม้โนเอลจะสามารถเอาแลนเข้าไปเสียบจนทะลุกลางลำตัวได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตามผมว่า vanica กับเมจิคิวล่าก็ไม่น่าจะตายอยู่ดีเพราะในตอนที่โนเอลใช้ร่างนางเงือก vanica ก็โดนเอาแลนเสียบเข้าไปแบบนี้เหมือนกัน vanica ก็ยังไม่ได้ตายตรงจุดนี้มันน่าจะเกิดมาจากการที่ vanica ไม่สามารถตายจากการโจมตีแบบปกติได้หรือในอีกหนึ่งความหมายก็คือเราต้องมารอดูกันว่าไอ้คนที่มีการโจมตีแบบพิเศษที่จะสามารถจัดการ vanica กับเมจิคิวล่าได้เนี่ยมันจะเป็นใครมันจะเป็นการโจมตีของใครแต่ยังไงยังไงผมก็ว่าต้องมีคนมาช่วยโนเอลสู้อะครับเพราะสภาพของโนเอลในตอนนี้ก็ใช่ว่าจะดีกว่าคนอื่นคือไอ้ที่ยังดีอยู่ก็มีแต่จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ละมั้งครับสำหรับโนเอลอะนะส่วนทั้งร่างกายทั้งพลังเวทก็น่าจะหมดมุกไปแล้วคือน่าจะใส่สุดไปตั้งแต่ตอนที่โนเอลร่างนางเงือกแล้วล่ะนะครับน่าจะประมาณนั้นนะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย